อ่าสวัสดีครับ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับ กับร้านออมบิ๊กไบค์นะครับ วันนี้พามาชมเข้าใหม่นะครับผมคันนี้เจ้าเป็นเจ้า แซด แปดร้อย นะครับ คันนี้ปีคศ สองพันสิบหก แท้นะครับ คันนี้เป็นตัวโช๊คแดงนะครับ สวยๆเลยนะครับ ของแต่งมาพร้อมท่อนะครับ แล้วก็อกล่างนะครับผม รถโดยรวมสวยนะครับคันนี้ ใครหาอยู่นะครับ เลขไมล์สามหมื่นสองเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวมาฟังคลิปสตาร์ทกันนะครับ รอๆลั่นๆเลยนะครับ ขี่มันๆเลยนะครับ คันนี้ใครหาอยู่นะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน นะครับ เอกสารครบนะครับ มีบริการจัดไฟแนนซ์ของกรุงศรีนะครับ รูปเพิ่มเติมเดี๋ยวผมลงไว้ที่เพจนะครับผมวันประมาณนี้นะครับผมวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ